ทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะครับได้นำทีมความมั่นคงถกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาย้ำชัดเลยนะครับรักษาอธิปไตยแล้วก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งพร้อมเดินหน้าเจรจาโดยใช้กลไกทวิภาคี นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานด้านความมั่นคงครับได้ร่วมแถลงข่าวภายหลังการประชุมประเมินสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบรัฐบาล นายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดต่อการรักษาอธิปไตยของประเทศและก็ย้ำว่าการดำเนินการทุกอย่างก็จะต้องอยู่ภายใต้กรอบของความร่วมมือของรัฐบาลและกองทัพ โดยได้มีการหารือกับทางกัมพูชาไปแล้วครับและบรรยากาศก็เป็นไปในทางสร้างสรรค์พร้อมขอความร่วมมือประชาชนอย่าเชื่อข่าวลือหรือกระแสที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเกิดความขัดแย้งภายในนะครับ ทางด้านของนายภูมิธรรมเองบอกว่าการทำงานครั้งนี้เน้นการบูรณาการระหว่างฝ่ายความมั่นคงการต่างประเทศและการสื่อสารเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความเข้าใจคลาดเคลื่อนครับโดยมีการกำหนดให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าภาพหลักในการสื่อสารร่วมกับโฆษกของกระทรวงกลาโหมและกองทัพบก ขณะที่นายมาริศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่ารัฐบาลไทยจะเดินหน้าใช้กลไกทวิภาคีอย่างเช่นคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี และคณะกรรมการชายแดนในระดับต่างๆเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ด้วยสันติวิธีโดยมีแผนประชุม เจ บี ซี ร่วมกับกัมพูชาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ยังย้ำอีกนะครับว่ากองทัพยังคงสนับสนุนแนวทางสันติและก็จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าพร้อมเดินหน้าปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญในการปกป้องอธิปไตยและดูแลความปลอดภัยของประชาชน รัฐบาลยืนยันชัดเจนครับว่าขณะนี้สถานการณ์ชายแดนยังอยู่ในระดับปกตินะครับไม่มีแนวโน้มรุนแรงและก็จะไม่ให้สถานการณ์บานปลายโดยคงไว้ซึ่งมิตรภาพอันยาวนานกับกัมพูชาพร้อมเดินหน้าแก้ไขปัญหาด้วยสันติและความเข้าใจร่วมกัน ล่าสุดนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ระบุข้อความว่าขอบคุณท่านนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียที่ได้โทรศัพท์มาสอบถามถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและพร้อมให้ความช่วยเหลือในการเจรจาระหว่างกันค่ะดิฉันได้ย้ำความมุ่งมั่นของไทยในการแก้ไขปัญหาอย่างสันติผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่แล้วและการปกป้องอธิปไตยของไทยตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศค่ะอันนี้คือข้อความที่นายกรัฐมนตรีนะครับได้โพสต์ล่าสุดนะครับผ่านสื่อสังคมออนไลน์